โอเค เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายมหัพภาค มหัพภาคใช้เขียนหลังอักษรย่อ นักเรียนเคยเห็นไหมลูก ใช้เขียนหลังอักษรย่อหรือคำย่อ เขียนไว้หลังบทประพันธ์ เขียนไว้หลังตัวเลข หรือเขียนตัวอักษรกำกับข้อย่อย อ่ะ หนูมาดูตัวอย่าง เช่น คำว่าโรงเรียนก็จะเป็นรอรอจุด แต่เวลาอ่านนะลูก สมมุติว่าเราเห็นมหัพภาคอยู่ด้านหลังตัวอักษรใช่ไหมคะ แต่เวลาอ่านไม่ใช่อ่านว่ารอรอจุดนะคะ เวลาอ่านเราจะต้องอ่านคำเต็ม รอรอจุดคำเต็มก็คือโรงเรียน ตอจุดคอจุดก็คือตุลาคม ดอจุดชอจุดคืออะไรคะ ดอจุดชอจุดคืออะไรคะ เด็กชาย แล้วดอจุดยอผู้หญิงจุดล่ะคะ เด็กหญิงถ้าเป็นถอถุงจุดล่ะคะ อืม ถอถุงจุด ถอถุงจุด มาจากคำว่าอะไร ถอถุงจุด อ่า ถนนถูกต้อง แล้วออ่างจุด ออ่างจุด ออ่างจุดมาจากคำว่าอะไรคะ อำเภอ ถูกต้อง จอจานจุด จอจานจุด ใครน่าจะตอบครูคนแรก จอจานจุด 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 จังหวัดพิมพิชชา สี่ทับสอง ตอบเร็วมาก จำนะคะ เครื่องหมายจุดที่เขาใช้ไว้เขียนหลังอักษรย่อเขาเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ อีกครั้งค่ะ จุดเขาเรียกว่ามหัพภาค จำนะ ต่อไป อ๋อ อันนี้ตัวอย่าง ต่อไปค่ะ เครื่องหมายที่เหมือนแมงง้องแง้งหนึ่งตัวเนี่ย เขาเรียกว่าจุลภาค จุลภาคนะคะ จุลภาคใช้ทำอะไร ใช้ขั้นจำนวนนับตั้งแต่สามหลักขึ้นไป ดูตัวอย่าง เนี่ยนะคะ อ่า ขั้นตัวเลขตั้งแต่สามหลักขึ้นไปนะคะ หรือใช้ในการเขียนบรรณานุกรม หรือใช้ในหนังสือประเภทพจนานุกรม เด็กๆเคยเห็นหนังสือพจนานุกรมไหมคะ ที่มันจะเป็นเล่มคำศัพท์แล้วมีคำแปลค่ะ จะบอกที่มาของคำด้วย การเรียงคำตามพจนานุกรมเราก็เรียนแล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างการใช้จุลภาค ตอนนี้เราได้สองเครื่องหมายแล้วนะ เครื่องหมายต่อไป ลบ เหมือนลบไหมคะ เขาเรียกว่ายัตติพัง ยัตติพังนะคะ ยัตติพังใช้เขียนแยกพยางค์ในการเขียนคำอ่าน หนูดูตัวอย่าง ใช้แยกพยางค์ในการเขียนคำอ่านบอกคำอ่านนะคะ วานอน อ่านว่า วานอน เพลา อ่านว่าเพลา จะใช้ขีดแยกพยางค์ หรือใช้ในกรณีที่เราเขียนไม่จบประโยค นี่ไงคะ เขาบอกว่าใช้เมื่อไม่สามารถเขียนข้อความจบลงในบรรทัดเดียวกัน เช่น มหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของ มันไม่ต่อเนื่อง ข้อความไม่ต่อเนื่อง เราสามารถใช้ยัตติพังได้ เพื่อบอกความต่อเนื่องกันนะคะใช้กับตัวเลขจะแทนคำว่าถึง อ่า โรงเรียนกำหนดหยุดวันสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายน เป็นต้น ตามแล้วนะ ได้จุลภาคแล้วนะคะ ได้มหภาค จุลภาค แล้วก็ยติพังแล้วนะคะ ต่อไป ณขลิขิต ณขลิขิต คือเครื่องหมายวงเล็บนั่นแหละค่ะ วงเล็บทำหน้าที่อะไร ใช้เขียนคร่อมข้อความเพื่ออธิบายหรือขยายข้อความที่อยู่ด้านหน้า หนูดูตัวอย่าง เอาตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วงเล็บ อ่ะ นะคะลิขิตนี่แหละ วัดพระแก้ว แปลว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กับวัดพระแก้ว คืออันเดียวกันใช่ไหมคะ เออ ถ้านักเรียนพิมพ์เล่นครูจะปิดแชทนะคะ และนักเรียนจะไม่สามารถตอบกับครูได้นะ เข้าใจตรงกันเนาะ ต่อไป ถามดีกว่า ถามดีกว่า ให้นักเรียนพิมพ์เครื่องหมายมหัพภาคค่ะ อีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์เครื่องหมายมหัพภาคค่ะ โอ้โห มหัพภาคเต็มเลย เต็มช่องแชทเลย ต่อไป ให้นักเรียนพิมพ์เครื่องหมายยัตติพังค่ะ ยัตติพังค่ะ ยัตติพังค่ะ อ่า ยังมีมหัพภาคแทรกมาอยู่นะ ให้นักเรียนพิมพ์เครื่องหมายจุลภาคค่ะ จุลภาคค่ะ อ่า โอเค ต่อไปค่ะ ปรัชนี ปรัชนีก็คือเครื่องหมายคำถามนะคะ ใช้เขียนไว้หลังข้อความที่เป็นประโยคคำถาม แต่ส่วนมากวิชาภาษาไทยเรา พอแล้วลูก ไม่ต้องพิมพ์แล้วนะคะ ส่วนมากวิชาภาษาไทยเราเวลาที่เราอ่าน เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นประโยคคำถาม เราจะไม่ค่อยนิยมใช้เครื่องหมายปรัชนีหลังประโยคคำถาม แต่ให้เรารู้ไว้ว่าเครื่องหมายปรัชนีคือเครื่องหมายที่ใช้กับประโยคคำถาม ส่วนมากเราจะไปเจอในภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ที่เป็นข้อความที่เป็นคำถามและจะต่อด้วยเครื่องหมาย question mark หรือว่าปรัชนี แต่ภาษาไทยเวลาที่เราอ่าน เราอ่านแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อนี่คือประโยคคำถามนะ เพราะว่าต้องการคำตอบนะคะ ต่อไป เครื่องหมายอัญประกาศ เครื่องหมายอัญประกาศก็คือเครื่องหมายคำพูดนะคะ มีหน้าที่คร่อมข้อความที่เป็นคำพูดอ่ะหนูดูตัวอย่างนะ ใช้เพื่อแสดงคำว่า หรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิด ครูพูดกับนักเรียนว่าขอให้ทุกคนตั้งใจจริง แล้วจะประสบความสำเร็จ นี่คือคำพูดของครูถูกไหมคะ อันไหนที่เป็นคำพูดเขาจะใส่เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ ต่อไป เครื่องหมายตกใจ หรือเครื่องหมายอัศเจรี ใช้แสดงว่าคำที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายเนี้ยเป็นคำอุทาน คำอุทานก็คือ โอ๊ย อุ๊ย ว้าว นะคะ หรือคำที่เรียนเสียงธรรมชาติ ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง เนี้ยค่ะ จะใส่เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ ต่อไป ไปยานน้อย ไปยานน้อย เครื่องหมายไปยานน้อย ใช้ละคำ โดยละส่วนท้ายไว้ไม่ต้องไปเขียนนะคะ คือใช้ย่อคำนั่นเอง เอาง่ายๆ คือเครื่องหมายปยานน้อยเราจะใช้ย่อคำ แต่เวลาอ่านต้องอ่านเต็มนะคะ เวลาอ่านต้องอ่านเต็ม สมมุติคำว่ากรุงเทพ อ่ะ เราจะย่อคำว่ากรุงเทพ แต่เวลาอ่านเราจะต้องอ่านว่า กรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานคร โปรดโปรดเกล้า อันนี้จะชอบออกข้อสอบของป สี่ เรามากเลย คำว่าโปรดเกล้าใส่เครื่องหมายปยานน้อย แต่เวลาอ่านก็คือ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ถ้าเป็นน้อมเกล้า ถ้าตรงนี้เปลี่ยนจากคำว่าโปรดเป็นน้อมเกล้า แล้วใส่เครื่องหมายปยานน้อย เวลาอ่านเราก็จะอ่านว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ต่อไป นี่คำนี้ค่ะ จะไม่ค่อยเจอ แต่จะเจอในข้อสอบนะคะ อ่า พอพานใส่เครื่องหมายปยานน้อยก่อน พอพานแล้วก็นอนเนน เราจะอ่านว่าพนะท่านนะคะ พนะท่าน ใช้เป็นคำนำหน้าชื่อหรือตำแหน่งข้าราชการผู้ใหญ่ เหมือนกับพนะท่านนายกรัฐมนตรี อย่างเงี้ยนะคะ พนะท่านเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย พนะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ต่อไป มีเครื่องหมายปยานน้อยแล้วก็ต้องมีเครื่องหมายไปยานใหญ่ ไปยานน้อยใช้ย่อคำใช่ไหมคะ ส่วนไปยานใหญ่ก็ใช้ละข้อความข้างท้าย เอาไว้ท้ายประโยคนะ เพื่อบ่งบอกว่ายังมีคำที่เป็นประเภทเดียวกันกับคำเหล่านี้อีกเยอะแยะมากมาย ฉันยังพูดไม่จบนะ ฉันยังเขียนไม่จบนะ นะคะ เอ่อ เช่น สิ่งของที่ซื้อขายกันในตลาด มีเนื้อสัตว์ ผัก น้ำตาล น้ำปลา เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าละ หรือและอื่นๆ แต่ส่วนมากก็จะอ่านว่าละ นั่นแปลว่ายังไม่หมดนะ ยังมีอีกนะ หรือฉันชอบกินผลไม้หลายอย่าง เช่น มังคุด ทุเรียน ลำไย แอปเปิ้ล ละ แปลว่าสิ่งที่ฉันชอบหมดหรือยังคะ แปลว่าสิ่งที่ฉันชอบหมดหรือยัง ยังนะคะ ยังมีสิ่งที่ฉันชอบอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ฉันพูดไม่จบ ฉันเขียนยังไม่จบ ฉันเขียนไม่หมด นักเรียนเข้าใจไหมลูก อย่าสับสนระหว่างเครื่องหมายประยานน้อย แล้วก็เครื่องหมายประยานใหญ่นะคะ เครื่องหมายประยานน้อยใช้ย่อคำ ให้นึกถึงกรุงเทพ ประยานน้อยคือกรุงเทพ ประยานใหญ่และอื่นๆ เยอะแยะมากมายเนาะ ต่อไปค่ะ จุดไข่ปลา จุดไข่ปลา ใช้ละข้อความแสดงว่าตัดตอนมาหรือไม่ต้องการให้อ่าน ใช้เขียนไว้ช่องว่างสำหรับเติมคำ เหมือนครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ครูจะขึ้นโจทย์มา แล้วก็จะมีจุดไข่ปลาใช่ไหมคะ อ่ะ เอาไว้ให้นักเรียนเติม ดูตัวอย่างนะคะ ผู้ส่งสารหมายถึงจุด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 เยอะแยะมากมายเลย เขาเรียกว่าจุดไข่ปลาให้นักเรียนตอบ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาเว้นช่องให้เราตอบ ให้เราเติม ถามดีกว่า ถามดีกว่า เอาใครดี กิตติพจน์ ปสี่ทับห้า เปิดไมค์ค่ะ
ครับ ครับผม
โอเค กิตติพจน์ คำนี้ค่ะ มันจะต้องเติมคำไหน มันจะต้องเติมตัวอักษรอะไร
คำไหนครับ
จะต้องเติมตัวอักษรตัวไหนคะ
เออบอใบไม้ครับ
ถ้าเป็นบอใบไม้เราจะอ่านว่าอะไรคะ
ปราบครับ
ปราบปรามถูกต้องค่ะ กิติพจน์ปิดไมค์เลยนะ คนต่อไป เอาใครดีนะ ผู้โชคดีท่านต่อไป ผู้โชคดีท่านต่อไป เฟอร์นันโด เปิดไมค์ค่ะ เฟอร์นันโดอยู่ไหมคะ เฟอร์นันโดอยู่ไหมลูก อ่าไม่อยู่ข้ามนะ คนต่อไป เอาสี่ทับอะไรดีเนาะ ภูวิทย์สี่ทับสี่เปิดไมค์ค่ะ ภูวิทย์ดงบังสถานเปิดไมค์หน่อย อยู่ไหม ฮัลโหล
ครับ
ครับ คำนี้ ต้องเติมพยัญชนะตัวอะไรลงไปลูก ต้องเติมตัวอะไรลงไปจ๊ะ เอาใบให้ว่าเป็นคำว่าไปรษณีย์ ได้ไหมจ๊ะ นึกออกหรือยัง ครูกำลังเขียนให้หนูอยู่นะนี่ ได้ไหมคะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ขอคนต่อไปเลยแล้วกัน คนต่อไป เอาปสี่ทับ ทับ สอง คู่นัดค่ะ คู่นัดเปิดไมค์ คู่นัดอยู่ไหมจ๊ะ
ครับ
โอเค คู่นัดขาคำว่าไปรษณีย์ตรงช่องว่างตรงนี้ต้องเติมพยัญชนะตัวไหนจ๊ะ คำว่าไปรษณีย์ต้องเติมพยัญชนะตัวไหนลงไปคะ
รอเรือครับ
รอเรือถูกต้องค่ะ ปิดไมค์เลยนะลูก อ่ะ เราไปเครื่องหมายต่อไปดีกว่า ต่อไปค่ะ เครื่องหมายต่อไปก็คือเท่ากับนั่นแหละลูก แต่ภาษาไทยเราเรียกว่าเสมอภาคนะคะ เครื่องหมายเสมอภาค ใช้แสดงคำหรือข้อความทั้งสองข้างนั้นเสมอกันหรือเท่ากัน อ่ะหนูดูตัวอย่างนะ รอจุด ตอจุด อจุด อ่ะนอกจากจะเห็นเครื่องหมายเสมอภาคแล้ว เรายังเห็นเครื่องหมายอะไรอีกคะตรงนี้ จุดเนี่ยเขาเรียกอะไรนะคะ มะ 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 มหภาคนะคะ เครื่องหมายตรงนี้คือมหภาค รอจุด ตอจุด อจุด ก็คือ ร้อยตำรวจเอก ต่อไปพอจุด รอจุด บอจุด คือ พระราชบัญญัติ หรือในคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์เราจะเห็นบ่อยมากเลย สิบห้าลบสิบเท่ากับห้า อ่านอกจากจะมีเครื่องหมายเสมอภาคแล้ว ยังมีเครื่องหมายอะไรอีกคะตรงนี้ เครื่องหมายอะไรคะ ยัตติพังนะคะ เราได้กี่เครื่องหมายแล้ว เราเรียนมากี่เครื่องหมายแล้วคะ มีใครจดไว้บ้าง มีใครจดไว้ไหม มีไหมคะ มีไหมเอ่ย ชูนิ้วให้ครูดูก็ได้ หรือจะพิมพ์บอกดี หรือจะพิมพ์บอกดี พิมพ์ก็ได้ค่ะ พิมพ์ส่งมาก็ได้ ใครที่จดไว้ขอดูหน่อยเราเรียนมาทั้งหมดกี่เครื่องหมาย อ่ะบางคนบอกห้า บางคนบอกแปด บางคนบอกสิบเอ็ด บางคนบอกหก เอาเรียนไม่พร้อมกันเหรอลูก สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดนะลูกใครที่เรียนมาสองเรียนมาห้าแปลว่าหนูเรียนไม่ทันเพื่อนนะนี่ลูก ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วนะคะ ไปต่อนะ ต่อไปค่ะ เครื่องหมายขีดลากยาวตรงบรรทัดด้านล่าง เขาเรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ เครื่องหมายสัญญาประกาศ ใช้ขีดใต้คำเพื่อที่จะเน้นข้อความนั้นๆ ให้สังเกตเป็นพิเศษนะคะนี่ตัวอย่างเลย ห้ามส่งเสียงดัง ฉันไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าปัจจัยสี่คำที่เขาขีดเส้นใต้หรือคำที่เขาใส่เครื่องหมายสัญญาประกาศเนี่ยเป็นคำที่เขาต้องการที่จะเน้นนะคะ หรือเวลาที่นักเรียนทำข้อสอบมันจะมีคำว่าคำสั่ง ให้นักเรียนเอ่อเลือกข้อที่ถูกที่สุดคำว่าคำสั่งหรือคำชี้แจงเขาก็จะนิยมขีดเส้นใต้นะคะสิบสองแล้วนะ ต่อไป ไม้ยมก ไม้ยมกใช้เขียนหลังคำหรือข้อความหรือประโยคเพื่อให้อ่านซ้ำกันสองครั้ง ถ้าบอกว่าซ้ำกันอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องบอกว่าซ้ำกันสองครั้งนะคะ เราจะเจอกันบ่อยอยู่แล้วแหละ อ่าดูนะคะตัวอย่าง ต้องพูดดีๆถึงจะมีคนรัก เมื่อเล็กๆเธอน่ารักมาก ซ้ำประโยคก็ได้ ซ้ำคำก็ได้อ้าวจบค่ะ สรุปมีทั้งหมด กี่เครื่องหมายนะ กี่ตัวกี่เครื่องหมายนะคะ เราเรียนไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ตอนยังไม่จบบอกสิบเอ็ดแล้วนะ จะมาตอบสิบเอ็ดไม่ได้แล้วนะคะ สิบสาม สิบสามแล้วนะ จำให้ได้นะคะ ก่อนที่จะมาลงแบบฝึกหัด ขออนุญาต ถาม นักเรียนมีกระดาษอยู่ใกล้ๆตัวเองอยู่ใช่ไหมลูก มีนะคะ อ่ะขออนุญาตถาม สุ่มดีกว่า หาก่อน หาคนที่เปิดกล้องให้ครูก่อน หรือเอาคนที่ปิดกล้องดีนะ ใครหลบตาเรียกคนนั้นเลยเนาะ อืม เพชรพิสุทธิ์ค่ะ เพชรพิสุทธิ์เปิดไมค์ให้ครูหน่อย เพชรพิสุทธิ์ได้ยินครูไหมลูก เพชรพิสุทธิ์ครั้งที่หนึ่ง เพชรพิสุทธิ์ครั้งที่สอง เพชรพิสุทธิ์ครั้งที่สาม ข้ามนะ อาคิรา เปิดไมค์จ้ะ อาคิรามอโทปสี่ทับสองลูก อยู่ไหมเอ่ย เอ๊ะเด็กๆหายไปไหนกัน อยู่ไหมจ๊ะ น่าจะไม่อยู่อีกแล้วเนาะ งั้นเอา พระลักษณ์ค่ะ พระลักษณ์
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อ ได้ยินครูแอนไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเค พระลักษณ์ เครื่องหมายมหัพภาคใช้ทำอะไรคะ
เอ่อ
เครื่องหมายมหัพภาคใช้ทำอะไรคะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปทบทวน ในคลิปครูจะแปะให้ก็ได้นะ
มันแล้วตัว
อ่าปิดไมค์ให้ครูเลย
ครับ
คนต่อไป อืม ใครดีนะ
อืม
มันมาจากไหนเหรอ
คุณัญญา เปิดไมค์ให้ครูแอนค่ะ คุณัญญาอยู่ไหม คุณัญญาไม่อยู่แล้วเหรอ อ่างั้นณภัสพล เปิดไมค์ให้ครูแอนค่ะ
ครับ
ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
โอเค ถามว่าเครื่องหมายมหัพภาคเขาใช้ทำอะไรลูก มหัพภาคเป็นตัวไหนเนาะ มหัพภาคใช้ทำอะไรคะ ฮัลโหลนภัสพลนภัสพลครั้งที่หนึ่งนภัสพลครั้งที่สอง